รอรอรอ ใครคือคิว ใครวะ ไอ้หนุ่มใครคือคิวคิว โอ้ ฮัลโหลครับ stream อยู่ครับ stream อยู่ ไม่สันเล่นไหมเนี่ย ใช่ใช่ใช่อยากกดแรงอ่ะ มีมีรหัสรองป่ะมีรหัสรองป่ะ จะได้มากดแรงด้วยกัน ให้เขาต้องกับผมไหมวะ ใช่ผมอยากกดแรงแล้วดิ อยากกดแรงแล้วอะ เดี๋ยวรอคนครบห้าก่อนก็ได้ไอ้หนุ่ม ค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าจะกดก่อนอ่ะ ดื่มน้ำไหมครับ ดื่มอยู่ดื่มอยู่ ดีครับพี่ เอ้ยตีเล่นเบ้าตี กดทำไมคอตตอม รอคนก่อนก็ได้แบบ เฮียซันไอ้ไอ้เฮียซัน ไอปิงมูฟออนว่ะ โหลไอตีใช้ปิงมูฟดิ อยู่ปะทัวร์มันดิ ก็ว่าที่เดี๋ยวกูโทษ ไม่งอยู่ปะวะ จะรับปะวะ ไม่อยู่จอปะวะ ใครเล่นไหมครับผมมีใครเล่นอีกไหม เปิดเลขห้องมาให้ด้วยนะ เข้าไปเล่นด้วยกันได้ด้วยเฮ้ยที่นี่สีอะไรสีทองเลยเหรอ กินเฮียเนี่ย แม่งบักปะวะ ต้มเลยทุกอันเลย กินอะไรอ่ะ ครับ น่าลองมาได้กดแรงเลย ไปมันนะ มาไปเอาของแป๊บแป๊บเดียว เล่นด้วยแม่ได้เล่นด้วยได้ไหมครับ ได้ครับผมเข้าได้ห้องมาได้เลยเด้อ เฮ้ยทำไมเสียงทำไมเสียงสิริไม่ขึ้นวะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมแก้ให้ ขอบคุณสำหรับโดเนทห้าบาทครับผมขอบคุณมากครับ เข้าเรียกห้องมาได้เลยเด้อ ใครที่อยากเข้ามาเล่นเข้าเรียกห้องมาได้เลยไม่ต้องห่วง แป๊บนึงนะอุ้ย อุ้ยเฮียอะไรวะ
Chicken jockey.
เออเฮ้ยองกี้เฮียเนี่ย เจเกชากี้เนี่ย แป๊บนึงนะ หน้าเลยทำไมมันเป็น ไม่เสียงอ่านข้อความหนู แป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวลอง ลองเทสกัน เออเนี่ยที่ทำไมมันไม่ได้วะ ไม่อะไร ไปไหม ตัวนี้กูก็ใช้ด้วยเดี๋ยวก็ต้องปิด alert box ป่าวะ อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่รู้กูต้องปิด alert box ป่ะ งั้นกูลบ alert box ไปเลยแล้วกัน น่าจะมันน่าจะบักกันเอามาเรามานะ เหี้ยระดับเสียงกูจะหัวแล้ว เฮ้ยเหี้ยเออเนี่ยเวลาเล่นเกมให้แม่งเปิดไปเลย อ่าโอเคตอนนี้ ตอนนี้ซีรีอ่านได้แล้วไอ้เหี้ย มีใครเล่นไหมครับผมมีใครเล่นอีกไหม งั้นเดี๋ยวมานะไปเอาของก่อนนะเราเดี๋ยวรอคนเข้ามาเพิ่ม เปิดเหี้ยวะ ที่ไปไหนเนี่ยน้อง โหลไอตีมาเร็วมาเร็วกดเลยกดเลยไม่ต้องวอร์มแล้วกดเลยกดเลย องกี้องกี้เร็วองกี้ วอร์มไปก็ไม่ได้หรอกองกี้วอร์มอ่ะ เราจะวอร์ม เราจะวอร์มไปทำไม เอ้าองกี้ไปไหนอ่ะ องกี้หลุด กี้เร็วเลย เร็วเลยเนาะ ลองกี้แบบ ตรงนั้นเฮียกดกดได้แมทวอร์มเครื่องกูก่อนนะเฮียเดี๋ยวเครื่องกูระเบิด เฮ้ยแม่งแม่งเดี๋ยวค่อยไปรีเมคเอาแล้วกันนะคอมกูมีปัญหา ค่อยไปรีเมคเอา แต่ถ้าไฟไม่ดับมันไม่ดับหรอกน้องมาดิ วัดใจเว้ย เขาเรียกว่าจุดวัดใจ
Match found.
ด่านแฟกเจอร์ ด่าน ด่านโลมาเก้ไอ้เฮีย แล้วด่านส้นตีนนะ ไฟเฟอร์ดิ
Nothing stays hidden from me. Nothing.
มีคนดอสว่ะเฮีย เฮียดอสอย่างเงี้ยกูเอ้ยกดกดยกเลิกดิกดยกเลิกดิกดยกเลิกก่อน ยกเลิกก่อน เออเดี๋ยวรอกูกลับมา โอเคมาแล้วมาแล้ว แล้วทำไมกูกดเริ่มเกมไม่ได้วะ ไป เอ้ย นี่เจอแฟกเจอร์เหมือนเดิมแน่เลยเว้ย เรา มันต้องมันต้องรีปาร์ตี้อะ ตอนนั้นรีปาร์ตี้อะ ผิดอะ อ๋อดิโอ้ยเฮียแม่งครบดิอย่างเงี้ยสัตว์
เออพี่ชายอ่ะ
อ๋อ จบเลยสัตว์ฮาโตรุกู
เอ้ย
คุกมาใจดีเปล่า
อันนี้กูเชิญกูเชิญไทม์เลยแล้วกันกูเชิญไทม์แล้ว
อุ้ย
ไปเด้อย่างเงี้ยโหเข้าดิมาเข้าดิมาเข้าดิมา เฮ้ยทำไมมันบอกว่า โอ บี เอส รีอะไรอะ reconnect successful คืออะไรอะเฮ้ยเอ้าทำไม ทำไม โอ บี เอส กูดับวะ นี่มันดับเฉยเลยอะคืออะไรอะ คอมกาก ใช่ โอ บี เอส กูดับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ได้อยู่ ซี ซี Uno อะ จะบอกแมปอันนี้แบบว่าแมปไอไอสปินไม่ใช่นะสปินสปินบ็อกอะไรเฮียที่อย่างใช่ปะ เกมไฟไฟเอ็มอะเฮียเฟรมในโรบอกอะ
Match found.
ไม่มีแต่พวกไม่มี ไม่มีแต่พวกเด็กน้อยเฮีย พี่อยากลองเล่นแชมเบอร์ว่ะ
You have good taste, my friend.
ทางมัน แบบด้วย ให้มันฝั่ง ฝั่งตรงข้ามมันไม่ยอมกดสักทีวะ โอ้ เหี้ย เคยเคยกลับมาแล้วไม่ใช่คือคอมกูมันชอบมีปัญหาคอมกูชอบมีปัญหาแบบว่าถ้าสมมติแบบวาร์ปกลับมาปะจะเห็นหน้าเดิมค้างจนแม่งเริ่มเกมแมตช์ใหม่ละ คอมกากไอ้เหี้ย
Chicken jockey.
ไอ้เหี้ยประเทศไทยร้อนจังวะ
Match found.
เฮ้ยเน็ตกูก็ไม่ได้ดับนะเว้ย เฮ้ยกูยังอยู่หน้าไอบ็อกอยู่เลยอะ
บีบบีบนี้ได้ปะเพราะว่า
อ๋อเฮียแย่แล้ว ไม่เหลือตัวเหลือตัวอะไรเหลือตัวอะไรบอกกูนะอยากให้กูเลือกตัวอะไรบอกกูเลย เดี๋ยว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  warp แป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อนรอ เรามาโหลดก่อนตอนเนี้ย อีกกี่วิอีกกี่วิ อะไรก็ได้อะไรอีกอีกอีกกี่อีกกี่นาทีตอนเนี้ยอีกกี่นาที ไม่คือตอนเนี้ยกูไม่เห็นเนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ไอบ็อกเนี่ยไอ้เหี้ยหน้า warp เนี่ย โหลเหี้ยได้ยินกูปะเนี่ย ไม่ ไม่